สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทย ผมได้รับมอบหมายจากดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทย ให้เป็นตัวแทนพรรคประชาไทยเข้าร่วมประชุมดังนี้ครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา เพื่อศึกษาสานต่อโครงการฝายแกนดินซีเมนต์ ของท่าน ดรสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา เพื่อนำมากำหนดนโยบายในการแก้ปัญหาภัยแล้งต่อไป วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาร่วมประชุมการสร้างการรับรู้และรับฟังความคิดเห็นงานประกันสังคม ที่ห้องประชุมกระทรวงแรงงาน พรรคประชาไทยโดยการนำของ ท่านทนายดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทย จะพัฒนาพรรคประชาไทยให้เป็นสถาบัน ทางการเมืองและเป็นพรรคการเมืองของประชาชน โดยแท้จริง ผม Wichit Dittaprasop ผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทยรายงาน พรรคประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ปณิธานก้องดัง